จบปัญหาบ้านมืดไม่สว่างโจรขโมยเยอะนะครับ อยากได้แสงสว่างค้างตลอดทั้งคืน เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความประหยัดไม่ต้องจ่ายค่าไฟรายเดือน กับสปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ modisolar MD PT35 มีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ นี่คือตัวขนาด 60 วัตต์แบตเตอรี่ 5,000 และตัวนี้ 300 วัตต์แบตเตอรี่ 20,000 เลย ขนาด 60 วัตต์มี LED มาให้ 84 เม็ดนะครับ คุมพื้นที่ได้ 50 ตารางเมตร ส่วนตัว 300 วัตต์มี LED มาให้ 170 ดวง คุมพื้นที่ได้ถึง 400 ตารางเมตร แผงโซลาร์เซลล์เป็นแผงกระจกโมโนคริสตัลไลน์สายให้มา 5 เมตรทั้ง 2 รุ่นนะครับ แผงโซล่าเป็นเทคโนโลยี up cell นะครับผมหลอด LED เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม อายุการใช้งานมากกว่า 50,000 ชั่วโมง เป็นสายหน้าโคมแบบเอียงฝั่งซ้ายเอียงฝั่งขวา ให้รัศมีองศาของแสงกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผม หน้าโคมเป็นแบบลูกปัดนะครับ จะเป็นเลนนูนๆช่วยการกระจายแสงและเพิ่มแสงให้กว้างมากขึ้น เปิดปิดอัตโนมัติสว่างค้างถึงเช้าแน่นอนนะครับผม รับประกันให้นาน 1 ปีเต็ม มีปัญหาสามารถเปลี่ยนเคมได้ไม่ซ่อม 365 วัน